Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับช่อง SPORT FAN99 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะครับวันนี้ฮะวันอังคารที่หกกรกฎาคมพุทธศักราชสองห้าหกสี่ครับเราจะไปที่ฟุตบอลบราซิลซีรีส์บีนะครับครูไซโร่ครับเจอกอริติบ้านะครับเลทไทยครับตอบปปนะครับเวลาการแข่งขันตีห้านะฮะผลงานพบกันมานะครับกอริติบ้านะครับชนะครูไซโร่มา หนึ่งศูนย์ นะครับครูไซโร่ชนะกอริติบ้า สองศูนย์ ครับแล้วเป็นครูไซโร่เสมอกอริติบ้า สองสอง แล้วเป็นกอริติบ้าชนะครูไซโร่ หนึ่งศูนย์ นะฮะผลงานภาพรวมเจ้าบ้านนะครับครูไซโร่บุกไปเยือนเดโปโลตัสนะครับเสมอมา ศูนย์ศูนย์ นะครับกลับมาเล่นในบ้านเสมอโกลานี่ สามสาม นะฮะไปเยือนนะครับแพ้นะฮะเซนโทปอร์ติโวนะครับ มา สองหนึ่ง นะครับส่วนทีมเยือนนะฮะกอริติบ้านะครับเล่นในบ้านชนะเลโมเบเลมมาได้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเยือนนะครับชนะฮอนฟิงแองกา หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ไปเยือนโกลานี่แพ้มา แล้วก็ไปเยือนโกลานี่ชนะ สองศูนย์ นะครับสามเกมหลังชนะรวดนะไม่ใช่ไม่ใช่สามเกมหลังด้วยซ้ำไปสี่เกมนี่ก็ชนะวิตอเรียนะครับเกมที่ห้าเนี่ยชนะวิโนโนวานะครับเกมที่หกถึงจะแพ้ฟาเมงโก้นะฮะห้าเกมหลังชนะรวดครับฟอร์มดีมากครับสำหรับกอริติบ้านะครับคาดว่าเกมนะครับไม่ง่ายครับสำหรับบ้านคูเซโร่ครับเป็นต่อแค่บรรยากาศเท่านั้นนะครับทีมยืนอย่างกอริบ้ากำลังคั่งนะฮะฟอร์มดีเหลือเกินครับชนะมาห้าเกมรวดนะฮะโอ้โหเล่นดีจริงๆครับต่อให้คูเซโร่เล่นในบ้านผมก็คิดว่าเป็นงานที่ยากพอสมควรนะฮะอาจจะเบียดยากนะครับคูเซโร่นะครับสองเกมหลังนี่ออกเสมออย่างเดียวนะแมตช์นี้นะยากนะเกมเย่าห้าเกมหลังยังมีเสมอชนะพอกันนะครับชิมเยือนนะฮะฟอร์มดีเหลือเกินนะฮะ โอ้โหเล่นดีมากนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะลุ้นทีมเยือนมากกว่านะเดี๋ยวขอดูราคาน้ำไหลแป๊บหนึ่งนะฮะคูเซโร่ต่อปปนะครับคู่นี้นะฮะค่อยลองกอริติบ้านะครับผมคิดว่ามีโอกาสนะเสมอสูงเผลอชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับกอริติบ้าฟอร์มดีนะฮะคู่นี้จัดกอริติบ้าเลยนะฮะคู่ที่สองครับเราจะไปที่บราซิลซีรีส์บีนะครับเป็นเม็กซิโอครับเจอโบฟาโตโก้นะครับเลทเปิดออกมานะฮะโบฟาโตโก้ต่อปปนะครับทีมเยือนนะผลงานพบกันล่าสุดครับโบฟาโตโก้แพ้เม็กซิโอ สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็โบฟาโตโก้ครับกลับมาชนะ สี่หนึ่งครับโบฟาโตโก้ชนะ สามศูนย์ นะครับสามเกมหลังทำได้ดีกว่านะครับภาพรวมเจ้าบ้านสามเกมหลังนะครับ ผลงานภาพรวมเจ้าบ้านนะครับเม็กซิโอครับไปเยือนฮะชนะสปอร์ติโวนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเสมอนาติโก หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็แพ้อาไวนะครับไปเยือนนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ด้านทีมเยือนนะครับโบฟาโตโก้ครับเสมออาไว หนึ่งหนึ่ง นะฮะกลับมาเล่นในบ้านชนะวิตอเรียนะครับ หนึ่งศูนย์ นะฮะแล้วก็ไปแพ้เซมปาโอไปเยือนนะ สองศูนย์ นะครับ ก็ฟอร์มพอๆกันนะฮะเกมนี้ครับทีมต่อนะครับต้องออกไปเยือนครับยังมองว่ายากอยู่เพราะแต่ตารางคะแนนนะครับจะเป็นรองแม็กซิโอนะครับสถิติเจอกันมานะครับก่อนหน้านี้สี่เกมครับเจ้าบ้านไม่พลาดเลยนะฮะก่อนหน้านี้สองเกมยังไม่แพ้ใครด้วยซ้ำไปครับฝั่งทีมเยือนนะครับโบฟาโตโก้นะครับสองเกมหลังยังไม่ดีเท่าไหร่ครับมีเสมอกับชนะครับแล้วก็ยิงไม่เกินหนึ่งลูกครับแต่ก็ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ครับห้าเกมหลังมีเสมอกับแพ้นะครับเกมนี้ต้องบุกไปต่อครับมองดูแล้วเป็นเกม มองแล้วทีมเหย้าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแพ้เกมเดียวเท่านั้นตลอดสิบเกมหลังที่ผ่านมาครับดูแล้วมีโอกาสออกเสมอสูงนะให้ต่อให้ลองได้คู่นี้นะครับสำหรับคู่นี้นะ ราคาเปิดมาที่แม็กซิโอเจอโบฟาโตโก้ครับโบฟาโตโก้ต่อนะครับปปนะฮะปปลบสิบไหลลงไปปปลบห้านะครับคู่นี้ให้ลองแม็กซิโอในบ้านครับคิดว่าเสมอได้ครับจัดแม็กซิโอเลยฮะ ทีเด็ดสองตัวนะฮะคู่แรกนะครับ ให้อยู่กอริติบ้านะครับไปเยือนคูไซโร่ครับส่วนคู่ที่สองให้ลองแม็กซิโอครับลองสองคู่นะปปนะครับ คิดว่าน่าจะบวกกันได้นะครับใครสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยนะครับบริการดียี่สิบสี่ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดเป็นนวมไว้หน่อยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ